ดูนะ ปรับหมุนตามเข็มนาฬิกาครับเห็นไหม เร็วมากนะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู รีเลย์นะครับรีเลย์ ผมจะเปลี่ยนรีเลย์จากธรรมดาเป็นรีเลย์ปรับได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่า รีเลย์ ที่เราเปลี่ยนที่ปรับค่าได้มันจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ มาดูรีเลย์ปกติก่อนนะครับ รีเลย์ของไฟเลี้ยวนะครับ หรือไฟผ่าหมากตัวนี้นะครับ คือตัวสีเขียวตัวนี้นะ ดู เดี๋ยวมาดู original กันก่อนนะครับมาเปิดสวิตช์นะครับ เปิดไฟเลี้ยวนะครับ ดูจังหวะกระพริบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เปลี่ยนตัวนี้ เปลี่ยนจากตัวสีเขียวนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เป็นรีเลย์ปรับค่าได้นะครับ ตัวนี้ 12.8 โวลต์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ครับตัวปรับได้นะ ปรับค่านะ ตัวนี้คือปรับได้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้ก่อนนะครับ ถอดตัวนี้ก่อน ดูตัวนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนนะครับ โดยใช้ตัวนี้นะครับ หกเหลี่ยมนะครับ โดยการงัด
คุณพ่อถือก่อนเดี๋ยวไปเอาอะไรมางัดถือก่อน
เนี่ยออกแล้วนะครับ
เดี๋ยวไป เอาอะไรมานั่ง
เอาเสร็จแล้วเนี่ย ให้ลูกสาวจับให้นะครับเอ้ย
ว้าย
ร่วง นี่นะครับ ตัวนี้
นี่นะคะน้องอันนี้
นี่ เหรอ นี่นะครับ ตัวนี้ผมจะเปลี่ยนตัวนี้นะ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนนะครับ อันนี้เดี๋ยวพ่อถ่ายคลิปก่อนลูก แป๊บนึงเห็นไหม ก็เหมือนกันครับ เราดูก็เหมือนกันเห็นไหม ดูพินมันด้วยครับ ว่ามีกี่พินนะครับ เหมือนกันนะครับ
เหมือนกัน
โอเค เหมือนกันนะวันนี้เหมือนกันไหมลูก
เหมือนแต่อันนี้มันจะไม่มีจุดนะมันจะไม่มี
เดี๋ยวจะใส่ มันสีไง มันไม่มีตัวปรับได้
เนี่
อันนี้มันปรับ
ยมันมีตัวปรับ
ใช่ ตัวนี้มันปรับ เดี๋ยวพ่อจะใส่อ่ะ เดี๋ยวจะใส่นะ
เสียบเข้าไปเลย
เดี๋ยวก็ไปเลยนะ
เดี๋ยวไปเลย
เดี๋ยวไปนะผมจะใส่นะ
เสร็จแล้วเหรอ
ปุ๊บ ใส่แล้ว โอเค ดูนะ
เสร็จ ไป
โอเค เดี๋ยวผมจะปรับค่านะครับ คือหมุนตัวนี้นะ ดู มันจะช้าเห็นไหม ช้าไหมดูมันจะทำให้เร็วนะ เห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันนะ เดี๋ยวมาดูข้างหน้ากัน เดี๋ยวมาดูข้างหน้ากัน ข้างหน้ากันเห็นไหม เร็วนะครับเดี๋ยวผมจะปรับช้าๆนะเดี๋ยวมาดูผมปรับช้าๆเดี๋ยวปรับช้าๆปรับช้าๆเดี๋ยวพ่อจะปรับนี่กัน ดู เดี๋ยวปรับดู
มันจะบีบแต่
มาดูด้านหน้านะครับ เห็นไหม เห็นไหมช้าๆนะครับเห็นไหมสังเกตไหม ครับ เดี๋ยวผมจะปรับเร็วๆ ให้เร็วสุดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูอีกรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับเร็วๆสุดเลยนะ หมุนตัวนี้นะครับตัวดำๆนะครับ
มาคุณพ่อเดินถือให้วันนี้
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวแป๊บนึงเสร็จแล้ว ดูนะ ปรับหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับเห็นไหม เร็วมากนะครับ มาดู ผมดูอีกรอบ เร็วมากนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม โอเคเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามให้ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ผู้ชมได้รับชมนะครับ ลูกสาวตัวน้อยผมนะครับ ช่างนะครับสวัสดีค่ะ ซ่อมช่วยพ่อใช่ไหม ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไร
ชื่อน้องออนิวค่ะ
ชื่อน้องอนิวค่ะพูดอันนี้ไม่หรอก
ชื่อน้องออนิวค่ะ
ฝากกดติดตามให้พ่อด้วย ฝากกดติดตามให้พ่อด้วยบอก
ฝากกดติดตามให้พ่อหนูด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่คลิปใหม่ๆ
มีคลิปใหม่ๆมาให้ชมสวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผมจะปรับปกตินะครับ โอเค
สวัสดี
โอเคบ๊ายบายก่อนคลิปนี้
บ๊ายบายค่ะ
โอเค
อย่าลืมกดติดตามนะบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเค ไม่แชร์